สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวกระเป๋าตังค์ Off-white นะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าตังค์ทรงยาว ก็อันนี้จะเป็นหน้าตาของกล่องเขา ซึ่งมันจะเป็นโลโก้แบบใหม่แล้ว โลโก้แบบใหม่เนี่ย มันจะเป็นสัญลักษณ์รูปมือนะ อันนี้จะเป็นมือขวาแล้วก็มือซ้าย มือขวาเนี่ยจะกดคำว่า off อยู่ แล้วก็มือซ้ายจะกดคำว่า white นะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นหน้าคนนะ ส่วนกล่องรูปสัญลักษณ์อื่นๆ ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวกรรไกรแล้วก็จะมีวงกลมเป็นรอยปะแบบนี้ ซึ่งมีรอบกล่องเลย นี่ข้างหลังก็มีนะคะ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา unbox พร้อมๆกันเลยนะคะอ๋อส่วนตรงมุมของกล่องนี้นะคะ เขาจะเขียนคำว่า accessory box ด้วยแบบนี้ โอเค พอเราเปิดกล่องขึ้นมาแล้ว เราจะเจอแท็กแบบนี้สองใบ ซึ่งแท็กสองใบเนี้ย ใบแรกเขาจะเป็น accessory card แบบนี้นะคะ accessory card บอกอะไรเราข้างหลังนี่เขาจะมีตัว barcode แล้วก็จะมีเออเลขรุ่น แล้วก็จะเป็นชื่อนะคะ ตัวนี้เขาจะใช้ชื่อว่า Off-white Logo Chain Wallet Black White เป็นชื่อรุ่นของกระเป๋ารุ่นนี้ ส่วนแท็กอีกตัวหนึ่งอีกใบหนึ่ง สังเกตดูมันจะมีตัว คิว อาร์ code ด้วย คิว อาร์ code เนี่ยเราสามารถสแกนจากโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ ซึ่งออพอเราสแกนแล้วอ่ะ มันจะเหมือนเป็นการการันตีว่าสินค้านี้เป็นสินค้าของจริง เพราะว่าเขาจะมีเหมือนเป็น serial number อยู่ข้างหลัง เราจะสามารถพอสแกนปุ๊บเอ่อมันก็จะมี serial number ซึ่งจะตรงกับเลขข้างหลังนี้นะคะ เขาก็จะพยายามเหมือนจะเป็นใบการันตีเนี่ยแหละ ตัวไอตัวสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้นะคะ ต่อไปเป็นตัวกระเป๋า รุ่นนี้กระเป๋าเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโลโก้ใหม่ของเขาก็คือคำว่า Off-white อยู่ข้างหน้าแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเรียบเลย ตัวนี้ในในการ์ดเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็น material ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นหนังนะคะ leather leather ซึ่งหนังตัวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้าไม่ผิดนะจะเป็นหนังวัวนะคะ ถ้าผิดยังไงขออภัยด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่าเป็นหนัง ถ้าไม่ใช่หนังวัวนะ แต่แต่ถ้าจะลักษณะนี้จะเป็นหนังวัวอยู่แล้วนะคะ ขนาดของกระเป๋าใบนี้ ยาวประมาณ สิบเก้าเซนติเมตรนะคะ แล้วก็สูงประมาณ เก้าเซนนะ ภายในจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เขาก็จะมีช่องใส่การ์ดซึ่งเยอะมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องใส่การ์ดแนวนอนแบบนี้ อ่า ใส่การ์ดได้กี่ใบนะคะ ตัวนี้จะใส่การ์ดช่องนี้ฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะใส่ได้สิบห้าใบเลยนะคะ ส่วนช่องฝั่งนี้เขาก็จะมีช่องเล็กๆแบบนี้อยู่ นี่เราจะเสียบอันนี้ให้ดู อ่า มันจะสามารถใส่ นี่มันจะมีช่องให้สามารถใส่ของได้ ใส่แบงค์ได้ แล้วก็ในช่องนี้มันก็จะมีด้านหลังอีกช่องหนึ่งแบบนี้ ซึ่งมันจะมีช่องใส่แบงค์เนี่ยสองช่อง ก็คือ อันนี้หนึ่ง แล้วก็อันเห็นไหมนะ อันนี้หนึ่ง แล้วก็เห็นไหมคะ นี่เขาก็จะมีซับอีกอันหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สองช่องแล้ว แบบนี้นะ ส่วนฝั่งนี้ที่เป็นแนวนอน พอเราอ้าออกนี่ มันจะมีช่องซิปหนึ่งช่องตรงกลาง แบบนี้นะคะ รูดได้ แล้วก็ถ้าขอเรียกตรงฝั่งนี้ว่าข้างข้างหลังซิปละกัน แล้วอันนี้เป็นด้านหน้าซิป ข้างหลังซิปเนี่ย ถ้าเราเปิดดูแล้ว มันจะมีตัวกั้นกลางอีกหนึ่ง หนึ่งช่องนะคะ ให้เราใส่แบงค์ได้ จะมีสอง หนึ่งล็อก แล้วก็สองล็อกนี่นะ แล้วก็พอด้านหน้าซิปนี่ ด้านพอเอาซิปผลักลงไป ก็จะมีที่ใส่แบงค์อีกหนึ่งล็อก ซึ่งถือว่าเป็นกระเป๋าที่มีช่องใส่ทั้งบัตรแล้วก็แบงค์เยอะมากเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยทีเดียว โอเค แล้วก็ด้านในนะคะ ที่มุมของกระเป๋าขวานี้ จะเขียนคำว่า Off-white นะคะ แล้วก็ในส่วนของถัดออกมาจะเขียนคำว่า Made in Italy แล้วก็ฝั่งนี้เขียนว่า Genius Leather นะคะ ก็ลองเพื่อนๆลองสังเกตดูเอานะคะ ว่าถ้ากระเป๋าที่เราซื้อ ถ้าซื้อในเพจจะมีพวกตัวปั๊มอักษรแบบนี้ไหม ที่มุมล่างแบบนี้นะคะ ลองสังเกตดู จะลองใส่บัตรให้ดูนะคะ ว่ามันถ้าใส่เต็มช่องแล้วมันหน้าตามันจะเป็นออกมาแบบไหน โอเค นี่นะคะ ถ้าเราใส่บัตรเต็มช่องแล้วเราจะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ สิบห้าใบเต็มเลยนะอันนี้ ความหนาก็ไม่ได้หนาเลยนะคะ ปกติมาก ถ้าใส่บัตรเต็มแบบนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ตอนนี้ที่สยามพารากอน ตัวนี้วางจำหน่ายประมาณวีคที่หนึ่งของเดือนกรกฎาคม ก็คือช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ สามารถไปหาซื้อได้นะคะที่สยามพารากอนชั้น เอ็ม ของตัวกระเป๋า wallet ใบยาวใบนี้ โอเค ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรีวิวถัดไปอีก ก็ติดตามชมว่าจะเป็นสินค้า Off-white ตัวไหนอีกนะคะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย